แอมตัวนี้ผมซื้อมือสองมา ค่อยๆเก็บนะครับ ตัวนี้ก็เป็น มือสองมาเขาให้ทายนะครับว่าประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวให้ชมดูด้านใน ตอนนี้ลองข้างเดียวนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง SaBoDoHoo Live Audio นะครับ วันนี้ผมก็มา ผมจะมารีวิวนะครับ ตัว Power Amp ตัวนี้ผมซื้อมือสองมา ค่อยๆเก็บนะครับ ตัวนี้ก็เป็น มือสองมาเขาให้ทายนะครับว่าประมาณเท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็ทางร้านเขาบอกผมว่า แป๊บนะ ทางร้านเขาบอกผมว่าตัวเนี้ย ตกอยู่ที่ข้างละ ข้างละ ข้างละสองร้อยกว่าวัตต์นะฮะก็เลยแกะด้านในให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมดูด้านใน
Okay.
นี่ ด้านในจะเป็นอย่างนี้ ถึงไหม แต่แต่ทางร้านบอกว่าประมาณสองร้อยกว่าครั้งละสองร้อยกว่า อันนี้ก็เป็นโดยรวมนะครับ ข้างในนะครับ
ขอดูหน่อย
หม้อแปลงก็ถือว่าลูก ก็ ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ถ้าใครมีความรู้แนะนำก็ด้านในก็เข้ามาพูดคุยกับ ให้ความเป็นความคิดเห็นได้นะครับและความรู้ได้นะครับว่า
Okay.
ว่าตรงนี้ถึงไหมนะครับ ดูจากภายในนะครับ ก็เลยผมก็เลย ถอดด้านในมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าด้านในเป็นอย่างนี้ นะครับ โดยรวมนะครับเยอะเปิดเล็กสิบ อ่านะครับ เดี๋ยวทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลอง sound นะครับ เดี๋ยวลองเพลงนะฮะ ก่อนก่อนจะลองเพลงก็เดี๋ยวบอกรายละเอียดด้านหลังก่อน ด้านหลังก็จะมีตัวนี้นะครับ ขวาซ้ายนะครับ แล้วก็จะมี input output นะครับ input output แล้วก็เป็น เป็นแจ็คธรรมดานะครับ พัดลมสองตัวนะครับ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองฟัง sound เลยครับ
Dripping. 지금 내 핸드폰에 비친 오 네 모습에 나는 tripping 나는 tripping. Yellow 피나 콜라다 말골라 헤네시에 콜라타. 우리 취향은 너무나 달라. 머리부터 발끝까지 힙한 스타일. 너는 좀 단정한 애 같아. 나를 만나고서 달라져 힙한 말투를 따라하는 게 cute like pie. 동그란 볼살은 빵 같아.
ตอนนี้ลองข้างเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นปีที่เราลอง
ไม่ไหวว่ะ สายงานไม่ดี
ก็ถ้าใครมีความรู้ก็ช่วยพิจารณาหน่อยกันว่า ว่า ถึงไหมนะครับตอนนี้
หาสร้างยาใหม่ป่ะมันไม่ดี
อืม
เปิดมาละ นี่ดูกู้เก้าดีกว่าแน่นอน
อ่ะเดี๋ยวผมพามาชม ไหนๆรีวิวแล้วนะครับก็นี่
ของเก่าครับเก็บไม่ครับ
ตัวนี้เลยตัวนี้
มีที่มินที่ที่ที่ซ่อมแนะนำหน่อย
ตัวนี้
ครับเป็นห้องมิวสิก
อ่ะใครมีที่ซ่อมแนะนำหน่อย
ไม่ไปแทนห้องมิวสิ ก
Music Sound นะครับ Music Sound
อะไรหาได้หรือเปล่า
นี่ Music Sound นะครับ กี่วัตต์ตัวนี้
ไม่แน่ใจครับน่าจะเป็นแค่สี่ร้อยวัตต์นะ
สี่ร้อยวัตต์
ประมาณนะ
อืม นี่นะครับแผงที่ไหม้นะครับกูว่ามัน ไม่กี่บาทหรอมั้งตัวไม้เนี่ย
มันไม่มีอ่ะไม่มีค่ายมันเป็นยกชุดอ่ะ
เลย
อืมมันต้องซื้อสร้างจากศูนย์มั้ง ชุดหนึ่งก็คือแค่นี้ใช่ป่ะประมาณชุด
อืม ดีอันนี้ก็เป็นด้านในนะครับของตัวนี้นะครับ
ไม่งานก็ต้องมาให้ไอ้ชัยทำ
โอ้โหนี่ก็อืมหนัก
สามสิบสี่สิบโลอ่ะ
หนักในเรื่องนะครับตัวนี้ อือใครมีความรู้ก็ แชร์หน่อยนะครับช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อยนะครับ
มีมีมีแนะนำที่ซ่อมดีๆบอก
แนะนำที่ซ่อมดีๆก็บอกหน่อยนะครับ ตัวนี้ผมก็มา รีวิวพอดีผมจัด จัด power ตัวใหม่มานะครับเอามาขับเป็นมอนิเตอร์นะครับตัวนี้ ก็ช่วยแนะนำหน่อยนะครับว่าถ้า เท่านี้มอนิเตอร์โอเคไหมนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับถ้ายังไงเราเจอกันคลิปหน้านะครับ
ฮะ อะไรอะ
ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ